บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นคนฟ้าความสุขดินเพียงยุทธสงคราม ที่ในจันหนวดเกี้ยวระบือนาอวดตัวขึ้นงามเป็นความยิ่งใหญ่ ที่มนต์พระอาจารย์ธรรมโชคสลาลาลามโบดเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทำไมใหญ่ที่คมเองน้ำใจมันค่าเด็กคุย บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสอง เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้สุดแรงลาเพื่อครอบครัวกูจะสู้สุดแรงกล้าเพื่อแผ่นดินไทยกูจะสู้จนเลือดหยดสุดท้ายไทยแลนด์สวัสดีค่ะ บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไปขอบคุณค่ะ เฮ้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 โยกไปโยกไป ลงไปเขาทมไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองเกมหลับกลางเกมกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมมีปืนและความตายก่อนไหลปืนพังเพียงคืนถึงเพียงวันดาวร้อนมุ่งมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแตกโค ดวงไม่ได้เส้นได้ชาติสุดท้ายตายอย่างนิรันดร์ สนามชนแก้วสุดแสนกันได้ตำรวจทหารต่อซอลูกพ่อสยามเล่นกีฬาข้าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามอย่างกับสนามโลกนี้เลือดที่ตายส่งชาติใจเชื้อชาติชาติเขาและลำธารดังสุสานของพี่ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากลูกพี่ถึงลูกส่งนักรบนิรันดร์ โซโล่ ลงไฟเผาคงไปทุกเหตุการณ์นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองเยี่ยมหลับกลางดินคิดก็ไม่ค่อยทิมหน้าเปื้อนสนิมมีเปื้อนและความตายก่อนไหลคืนทางเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนจังวันไว้สว่างจางคลายฝากแม่ลูกกับคุณตาเส้นตายฝากชาติตายอย่างนิรันดร์ สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารต่อสู้ความสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามอย่างกับสนามโลกเลือดที่ตายสมชาติใจหัวคอย และละทานดังสุสานลูกพี่ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากชุมพิษถึงส่งนักรบเนียนเดิน ยาเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ตอนนี้เริ่มว่าแน่ใจแล้วว่าเป็นคอนเสิร์ตผัวหรือคอนเสิร์ตเมียนะคะ เอฟซีผัวคอย เลยเดี๋ยวจะไปเสร็จแล้วมาลองเพลงให้ฟัง อยากจะบอกว่าถ้าเธอไม่โสดแดนเซอร์ไม่อนุญาตให้จีบนะคะ อายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่ได้ มีผัวปานใดดอกเด้อ กันลอยเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสน กับพ่อมาเหมือนละเนื้อผู้เอาเมียเปิดคือจังบักอายตกงานเป็นผัวเพิ่นแล้วเมื่อเสียเป็นผัวไผ ยันให้อายมานำทีเอาหัวแก้วน้องไปอ่อยไป อร่อยเมียมา ยอมต้องไปใจลูกใจอันคงบาปได้ได้อายที่คนตายเป็นโต ปัญหา ไป ดอกน้องบอกได้ฟังฟังใจ มันบอกมีภัยหักไอ้สามีตั้งลูกไอ้แล้ว ผู้โตอยู่นะมันต้องตามมามันบ่แม่นแม่ โสดละเมื่อเสียแล้วที่มาต่อแถวตัวน้องบ่เอาบ่ ถ้าอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่ได้ มีผัวปานใดแสนละ มีการฟังคนสาร ยังฟังเสียใจ บทเรียนจากผู้ชายเคยเจ็บตายมาแล้วเลย บทเรียนที่อยู่ ฮะ อีหยังก็ โอ้ติดตามหนูทุกอย่างได้ขอบคุณหลายๆจ้า ขอจำคำผัวคอย เอาอีหลีบ่ เจ้าคิดว่าเจ้าจับปุ๊บเจ้าสิรู้สึกจังไดเอา ถ้าแม่นเปรียบเทียบอีหลีกับซ้ำหำสร้างเมี่ยงสุรินทร์ผู้ได้เนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะ ใช่ไหมแม่ หนูเกลียดมันเหมือนกัน จะบอกให้มันเอารถมาขนเอาคน ประเทศมันที่บ้านเรากลับไปให้หมดอยู่เนี่ย สุดยอดเดี๋ยววันนี้หนูจะด่ามันทั้งคืนทั้งวันเลยแม่อยากกลับก่อนนะ โอเคได้ค่ะ เว้ย เว้ยฉันมารีพอ โอเค เคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ฉันจะเป๊ะฉันจะเป๊ะกว่า รับรองว่ามันสู่แม่ทัพเมืองไทยบ่ได้แน่นอน พี่วันมรณะ สิบนิ้วของดอกเหมยขอกราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะคะ เอฟ ซี แม่ทัพที่น่ารักนะในค่ำคืนวันนี้ความมันความสนุกสนานจะเป็นของทุกทุกท่านด้านหน้าเวทีวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับผู้จัดงานด้วยนะคะสำหรับพี่เต๋านี่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกเดี๋ยวจะได้เจอกันบ่อยๆอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> รอบนี้ขออนุญาตส่งผลงานเพลงช้าๆสักหนึ่งผลงานเพลง ของเล่นถูกต้อง ความรู้ต้องอยู่คู่กับความรักทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่รักแต่ก็ยังรักทั้งๆที่รู้ น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา น้องมันมีค่ายังไงเงา น้องคนเจ็บทน เศร้า ย้อนหา นี่ ให้ดูผัวฉันซับเหงื่อให้ใจยายวัน คู่บารมีฉันเลิศแห่ง ร้องได้ร้องช่วยกันนะคะ ผลงานเพลงนี้ทำให้ทุกท่านรู้จักกับแม่ทัพเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่มือนี้หมดความหมายตำแหน่งที่ได้น้องเป็นผู้สาวเขาเรื่องของเฮา จบตอนเขา เข้า มา เหนื่อยและท้อกับการต่อแล ไอ้บอกแค่แม้แต่เบิ่งหน้า คนเบิดทาอย่าหัวซาอย่าใส่ใจ
อันนี้วิดีโอ
และสุดท้ายไอ้ก็ไปกับเขา เอาเขาทิ้งไว้กลางทางเบิดแห้งยางคนเคียงข้างบ่มี ใคร จบเลย บ่แม่นคนหน้าตาดีบ่มีมันดีปานใดพอมันได้ใส่สูมือมันก็บ่คือจังเขาที่ความหักเศร้า หาแม่ ไม่กิน น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา น้องมันมีใคร น้องทนเจ็บความ เศร้า ย้อนหา น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา น้องมันมีใครไม่เอา น้องทนเจ็บความเศร้า ย้อนหา คนเดียว ร้องได้ร้องช่วยกันนะคะ พิเศษสุดสำหรับคนที่มีแฟนเจ้าชู้หลายใจ ต่อไปนี้คงบ่มีอีกแล้ว ไอ้คนแซวแถวบ้านคงสิซาคงสิถามว่าไอ้นั้น ไปใส่ โอ้ยอายเธอ บ่แม่นคนหน้าตาดีบ่มีมันมีปานใด ขอเงินแม่ใส่สู่มือมันก็บ่คือจังเขาที่พร้อมหักเศร้า หา แล้ว ไม่เกี่ยวกัน น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา น้องมันมีใครไม่เอา น้องทนเจ็บทน เศร้า ย้อนหา น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา น้องมันมีใครไม่เอา น้องทนเจ็บทนเศร้า ย้อนหา หน้าเวทีช่วยด้วยค่ะน้องมัน น้องมัน น้องทน ย้อนยัง สุดยอดน่ารักมาก น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา น้องมัน ยังไม่เอา น้องทนเจ็บทน เศร้า ย้อนหา ลาลีลาลีลา โอ้ ลาลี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 ลาโอ้ คนเดียว โอ้โหวันนี้ โฆษกมาลีก็ดีใจมากที่ได้มาบนเวที